สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปูก็นำสาระความรู้ดีๆนะคะ ในการวาดรูปนะคะ วันนี้ครูปูจะมาวาดรูปด้วยดินสอ 4B นะคะ ดินสอกด 4B กับ paper stump นะคะ ใช้ อุปกรณ์2อย่างนี้ค่ะ ในการวาดรูปของสไตล์ครูปูนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมาร่างภาพให้ดูกันนะคะ แล้วก็จะมี ประสบการณ์ในการ รับวาดรูปคนเหมือน มา เล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นเรื่องชวนขนหัวลุก ใครกลัวก็กรุณา <laughs> ปิดหูปิดตา <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ไม่น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ ก็ คือจริงๆแล้วนะคะครูปูก็ไม่ได้รับวาดภาพคนเหมือนเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ มีคนที่เขารู้กัน รู้จากสนิทนะคะ ถึงจะรู้ว่าครูปูวาดรูปเหมือนได้นะคะ คนเหมือนได้นะคะ เขาก็เลย พอดีน้องที่รู้จักกันเขามีเพื่อนนะคะ เนี่ยกดแรงไปเห็นไหมคะ ไส้หักกระเด็น <laughs> ไปเลยค่ะ ก็คือแบบว่า เขาจะมาแบบ ถามว่ารับวาดรูปไหม พอดีเพื่อนเขาอยากจะวาดรูปแม่เขา ก็ เราก็ว่าเอามาสิ ก็ รับวาดนะคะ ก็เอามาวาดนะคะ ครูปูก็นั่งวาดรูป ของคุณแม่ของเพื่อนน้องที่รู้จักกันเนี่ยค่ะ นั่งวาดอยู่ในห้องนอนคนเดียวนะคะ ที่โต๊ะเขียนหนังสือนะคะ ครูปูวาดไปวาดไปนะคะ ก็ปรากฏว่าพอวาดเสร็จนะคะ ตาเขาอะค่ะ รูปภาพแบบดุดันมาก แล้วก็จ้องครูปูเขม็งเลยอะ คิดดูว่าโอ้โห คือแบบ เกิดความกลัวขึ้นมาเลยงงมากเลยนะคะ ว่าเราวาดรูปนี้ทำไมเรารู้สึกกลัว พอวาดเสร็จนะคะ แล้วเราก็เลยไป บอกน้องที่รู้จักกันว่าลองถามเพื่อนดูอะไรว่า เล่าให้เพื่อนฟังหน่อยว่าเราวาดรูปแม่เขาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ เขาก็เลย บอกว่า อ๋อ แม่เขาอะนะคะเสียชีวิตแล้วก็ให้เราอะนะคะจุดธูปดอกหนึ่งบอกกล่าวก่อนนะคะ จะได้ วาดออกมาได้นะคะ ครูปูไม่ค่อย ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อนะคะ ก็ได้ทราบกันไปว่าภาพที่เราวาดเนี่ยคือเขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ บางทีเขาอาจจะไม่อยากให้เราวาดหรือว่าอะไรเราก็ไม่ทราบได้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ก็ครูปูก็เลยพอเขาบอกว่า แม่เขาเสียชีวิตแล้วครูปูก็เลย ครูปูก็เลยจุดธูปนะคะ จุดธูป1ดอกนะคะ ก็บอกเขาว่าจะวาดรูปให้ลูกชายนะคะ เอาไปใส่กรอบอะไรก็ว่าไปนะคะ จริงๆนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประสบการณ์ที่ครูปูเจอเกี่ยวกับการ รับวาดภาพคนเหมือนเนี่ยค่ะ ก็ พอ ครูปูก็มาจุดธูปเลยนะคะ จุดธูป1ดอก แล้วก็พูดไปนั่นแหละค่ะ ตามนั้น แล้วก็มาวาดใหม่รูปนั้นก็ทิ้งไปเลยนะคะ โอ้โห ไม่อยากดูค่ะ กลัวค่ะ <laughs> วาดไปจริงๆนะคะ ก็เลย วาดใหม่นะคะ พอวาดใหม่แล้วก็ พอวาดเสร็จนะคะ มันก็แปลกมหัศจรรย์มากเลยนะคะ วาดออกมาได้ซอฟต์นุ่มนวลสวยงามนะคะ แบบครูปูงงมากเลยว่ามันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย แล้วก็คือพอส่งงานให้กับ เจ้าของรูปนะคะ เขาก็ แบบโอ้โห วาดได้เหมือนมาก วาดได้เหมือนมีชีวิตอะไรว่าไปนะคะ ครูปูก็แล้วเขาก็เอาไปใส่กรอบนะคะ ครูปูก็ทึ่งกับประสบการณ์นี้มากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันว่าใครที่รับวาดรูปคนเหมือนนะคะ ก็ถามเขาก่อนว่า รูปที่เราจะวาดน่ะ เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ดูเหงื่อครูปูนะคะ แล้วก็ เราจะได้ จุดธูปบอกกล่าวเขาใช่ไหมคะ บางที เรื่องแบบนี้เราก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ อันนี้คือประสบการณ์ที่ครูปูเจอกับตัวเองนะคะ ว่าพอเราจุดธูปบอกเขา แล้วก็เราก็วาดออกมาได้สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็มันดูซอฟต์ดูอ่อนนุ่ม ดูแล้วมีความสุขอะค่ะ เหมือนกับเขายิ้มด้วยนะคะ รู้สึกว่าอะไรก็เกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ สงสัยมาสายจิตวิญญาณ แน่นอน <laughs> ไม่ใช่สายวิชาการนะคะ เพราะว่าไม่ชอบอยู่ใน กรอบนะคะ ไม่กรอบระเบียบนะคะ เป็นคนที่รักอิสระนะคะ ครูปูชอบแบบ ศิลปะด้วยนะคะ ก็เลย ชอบรักอิสระนะคะ ดู วิธีการวาดนะคะ ฟังไปบ่นไปนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็จบเรื่องราวประสบการณ์นะคะ ที่เล่ามานะคะ ก็ใคร รับวาดภาพคนเหมือนก็ ลองดูนะคะ ลองถามไถ่กันก่อนว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า นะคะ เผื่อเขาจะไม่อยากให้เราวาดหรือเราก็ไม่รู้นะคะ ยังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ครูปูก็จะวาดทีละส่วนแบบนี้แหละค่ะ พูดไปบ่นไปเล่าไปนะคะ มีเรื่องอะไรก็เล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็ใครก็ อยากดูวิธีการวาดรูปของครูปูนะคะ ครูปูก็จะระบายตามที่เห็นนะคะ เข้าเรื่องการวาดรูปของเราต่อนะคะ เนี่ย คือครูปูก็จะวาดไปตามที่เห็นนะคะ ใช้ดินสอ 4B กดเพราะว่าไม่ต้องเหลาบ่อยนะคะ แหลมอยู่แล้วแต่ว่าข้อที่เราจะต้องระวังก็คือกดหนักไปก็จะไส้หักง่ายนะคะ ดังนั้นนะคะทุกคนนะคะ ก็อยากให้ทุกคน ลองฝึกดูนะคะ ยากไหมคะ มองไปใช้ตากับมือให้สัมพันธ์กันนะคะ มอง รูปที่เราวาดนะคะ วันนี้ครูปูจะวาดรูปผู้หญิงยิ้มเห็นฟันนะคะ ก็จะได้ เรียนรู้การวาด การ เห็นฟันยังไงนะคะ เราก็จะ ได้ เรียนรู้วิธีวาด การ ที่เห็นฟัน 32 ซี่ ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ <laughs> ชอบ นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ครูก็ คือเนี่ยค่ะ จับไปง่ายๆ ง่ายๆ ง่ายๆ ทำไปง่ายๆ เหมือนง่ายๆนะคะ ง่ายๆ แต่เกิดจาก ทักษะความชำนาญนะคะ ที่เรา ทำซ้ำบ่อยนะคะ ไม่มีอะไรที่เราทำครั้งเดียวแล้ว มันจะเก่งหรอกนะคะ มันต้องทำซ้ำบ่อยๆนะคะ มันถึงจะเกิดทักษะ ความชำนาญนะคะ เนี่ย ลูกตาก็จะดูห่างไปนะคะ นี่ก็มี ช่วงเบ้าตานะคะ เบ้าตาแค่เราใช้ paper stump เกลี่ยนะคะ มันก็ช่วยได้แล้วนะคะ ครูปูจะมีเหงื่อที่มือนะคะ เหงื่อแบบร้อนอะไรแบบนี้นะคะ ก็มันจะต้องหากระดาษมารองนะคะ ไม่งั้นกระดาษมันก็จะเปียกชื้นนะคะ กระดาษมันจะบวมได้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองฝึกฝนกันดูนะคะ อยากวาดรูปเก่งช่องนี้ตอบโจทย์นะคะ เอาวาดง่ายๆสไตล์ครูปูก่อนนะคะ นี่ก็คือ วิธีการใช้ดินสอกดและ paper stump นะคะ เกลี่ย แสงเงาที่ครูปูสอนไปจำกันได้อีกหรือเปล่าคะ ขาวเทาดำจำกันง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือ เราก็ยังใช้ 3 น้ำหนักนี้เหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะ ครูปูก็จะใช้ขนตา ต้องทำปลายดินสอให้แหลมหน่อยนะคะ เพื่อจะได้ เส้นขนตาจะได้งอนงามนะคะ เนี่ย ตวัดขึ้น ตวัดแล้วก็ปล่อยไปเลยนะคะ วิธีการวาดนะคะ เราเกลี่ย ช่วงไหนเข้มก็ให้เราไปเน้นหน่อยนะคะ รูปนี้จะวาดยากนะคะ เพราะว่าหน้าเอียงนะคะ หน้าคือหน้าจะเอียงหน่อย